สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูโบ คุณครูศิริลักษณ์ชินศรีสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหนังสือภาษาพาที บทที่ 4 เรื่องตามหา เป็นการฝึกอ่านนะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้เก่งและคล่องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากนั้นเปิดไปที่หน้า 32 กับ 33 จะเจอบทที่ 4 เรื่องตามหา เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาอ่านภาษาพาทีป.1 บทที่ 4 เรื่องตามหาค่ะ มาดูคำนำเรื่องซิว่ามีอะไรบ้าง รู้จักคำนำเรื่อง คอ ผูก ลาน อ้อย เดิน เล่นน้ำ ลำธาร กระดึง กระพรวน ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ทีนี้มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ตามหา ภูผา หาอ้อย ไปให้ใบโบก ใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผา เดิน หาลูกช้าง ภูผา ไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำอยู่ ภูผา ผูกกระดึง ที่คอใบโบก ภูผา ผูกกระพรวน ที่คอใบบัว กระดึง ดังโป๊กเป๊ก กระพรวน ดังกรุ๋งกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที จบภาษาพาทีบทที่ 3 แล้วค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะ
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในเนื้อหาบทที่ 4 เรื่องตามหาแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนทักษะภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เล่ม 1 หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเตรียมไว้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมอุปกรณ์การเขียนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือดินสอ HB เหลาให้แหลม และยางลบไว้ลบสำหรับเวลาที่เราเขียนผิดค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 59 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 4 คำสั่งข้อที่ 1 อ่านคำจากภาพแล้วเติมคำตามเรื่อง ดูรูปภาพก่อนนะคะ เขาจะมีคำมาให้ทั้งหมด 5 คำ มีคำว่าอ้อย ภูผา เล่นน้ำ ลำธาร และก็ลูกช้างนะคะ เรานำคำเหล่านี้มาเติมให้ตรงกับข้างล่างนะคะ ที่เขาให้มาจะมีด้วยกันอยู่ 4 ข้อค่ะ ดูทีละข้อเลยนะคะ เริ่มจากข้อที่ 1 ก่อน ภูผา หา หาอะไรคะ เป็นรูปเหมือนรูปพืชชนิดหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ให้เติมคำว่าอ้อยลงไปนะคะ ก็คือภูผาหาอ้อยไปให้ลูกช้าง ข้อที่ 2 ภูผาไปที่ดูจากรูปภาพแล้วนักเรียนก็เลือกเติมนะคะ รูปที่ 2 นี้จะเป็นรูปลำธาร นักเรียนก็เติมคำว่าลำธารลงไป ก็จะได้ประโยคที่ว่า ภูผาไปที่ลำธาร ข้อที่ 3 ลูกช้างเป็นรูปใบโบกใบบัวกำลังทำอะไรคะ เติมลงไปว่าเล่นน้ำนะคะ ก็จะได้ว่าลูกช้างเล่นน้ำ ข้อที่ 4 ค่ะ เป็นรูปภูผา นักเรียนก็เขียนคำว่าภูผา และเป็นรูปลูกช้าง ก็เติมคำว่าลูกช้างลงไป อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ลำธาร เขียนคำว่าลำธารลงไปนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้ เขียนให้สวยงามและถูกต้องด้วยนะคะ หน้าต่อไปเลยนะคะ เปิดมาที่หน้า 60 นะคะ ข้อที่ 2 คำสั่งก็คือ อ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่อง จะมีรูปภาพแล้วก็คำมาให้ทั้งหมด 4 คำนะคะ มีคำว่าคอ ผูก กระดึง กระพวน นำคำเหล่านี้มาเติมลงในช่องว่างข้างล่างนะคะ ดูทีละข้อเลยค่ะ ข้อที่ 1 ภูผาผูก รูปนี้จะเป็นรูปกระดึงนะคะ ใส่คำว่ากระดึงลงไป ที่ คอ ใบโบก เติมคำว่าคอลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่ 2 ให้เติมคำว่ากระดึง ดัง โป๊ก เป๊ก เติมคำว่ากระดึงลงไปค่ะ ข้อที่ 3 ภูผา ผูก รูปนี้จะเป็นรูปกระพวนนะคะ ใส่คำว่ากระพวน ที่คอ ใบบัว เติมคำว่าคอลงไปนะคะ ข้อที่ 4 กระพวน ดัง กรุง กริ๋ง เติมคำว่ากระพวนลงไป ดังตัวอย่างที่คุณครูเติมไว้ให้ดู เขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ 61 ข้อที่ 3 คำสั่งคือ เลือกคำที่กำหนด เขียนเติมใต้ภาพ แล้วฝึกอ่าน จะมีคำว่าคอ ผูก เดิน ลาน อ้อย ลำธาร นำคำเหล่านี้มาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ รูปแรกลูกศรชี้มาที่คอ ให้นักเรียนเติมคำว่าคอ ฝึกอ่านด้วยนะคะ คอ อ คอ รูปที่ 2 เป็นรูปผูก ผูกกล่องของขวัญอยู่นะคะ ก็เติมคำว่าผูกลงไป ผอ อู กอ ผูก รูปที่ 3 เดินนะคะ ก็เติมคำว่าเดินลงไป ดอ เออ นอ เดิน รูปที่ 4 เป็นรูปลูกศรชี้ลงมานะคะ เป็นรูปลานนะคะ เติมคำว่าลานลงไป ลอ อา นอ ลาน ทีนี้จะเหลือ 2 ภาพก็คือคำว่าอ้อยกับลำธาร นักเรียนเติมให้ถูกต้องแล้วฝึกอ่านด้วยนะคะ เช่นถ้าคำว่าอ้อยก็อ่านว่า อ อ ยอ อย ไม่โท อ้อย ต่อไปลำธาร ลอ อำ ลำ ทอ อารอ ทาน ลำธาร เขียนแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดให้ทำ3หน้า นักเรียนเขียนให้ถูกต้องและสวยงาม ไม่ต้องระบายสีนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ก็ส่งลงไลน์ให้คุณครูได้ตรวจสอบความถูกต้องเหมือนเดิมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนฝึกอ่านกันคล่องแล้วใช่ไหมคะ เราก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ และก็ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไว้ทุกครั้งด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้นักเรียนเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ